สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับก็มาพบกับ TJ Review นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปในคลิปของรีวิว Lord S Train นะครับ ก็คือผมจะมาในช่วงเนี่ยสิ้นปีช่วงปีใหม่เนี่ยคือผมจะรีวิว part เสริมในส่วนของ gundam barbatos นะครับนะ ซึ่งเป็นของ Pre-bandai นะครับ เดี๋ยวหน้ากล่องจะประมาณนี้เลยครับผม นะครับ ก็คือจะมี part เสริมทุกร่างเลยตั้งแต่ร่างแรกยันร่าง 6 ก็คือร่างนี้เลยนะครับนะด้านข้างกล่องจะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ part เสริมชิ้นส่วนที่ว่าจะมีในกล่องนี้นะครับนะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงอันที่เป็นเหมือนเป็นกับคล้ายๆรถเนาะรถถังประมาณนั้นเนาะ สามารถที่จะเปลี่ยน part เสริมได้นะครับนะแล้วก็อาวุธสำหรับ ตั้งแต่รุ่น 5 ขึ้นไปนะฮะตั้งแต่ร่าง 5 ขึ้นไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในแผงกันดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ก็ผมได้ลองประกอบในหลายๆร่างแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มมากันด้วยรูปแบบที่ 1 กันก่อนเลยก็คือร่างแรกของ barbatos นะครับซึ่งแตกต่างจากรูปแบบที่ 4 หรือร่างที่ 4 ก็ตรงที่ เนี่ยครับตรงแขนซ้ายนะฮะก็จะมีโล่แบบนี้แล้วก็ชิ้นส่วนรายละเอียดแขนจะเห็นได้ชัดเลยเนาะแบบอันนี้คือแบบปกติก็คือในร่างของร่างที่ 4 นะรูปแบบที่ 4 นะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้ดีไซน์ของมัน จุดที่เปลี่ยนแปลงของสำหรับร่างแรกหรือดีไซน์แรกก็คือ เกาะไหล่จะไม่มีเนาะก็คือมันจะปล่อยมาแบบนี้เลยกับแขนซ้ายที่เปลี่ยนรูปแบบดีไซน์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในของดีไซน์แขนซ้ายกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีโล่ติดมาด้วยนะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ก็จะเปลี่ยน นะเกาะตรงนี้ด้วยนะครับ นะข้างหลังนี้ก็มีเปลี่ยนด้วยนะครับ นะ หลักๆก็จะมีแค่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ รูปแบบที่ 1ร่างแรกเนาะการขยับก็ไม่ต่างจากรูปแบบที่ 4 เลยเนาะแต่แค่ว่ายกแขนได้สูงขึ้นนะเพราะมันไม่ติดเกาะไหล่นะครับก็จะประมาณนี้เนาะทั้งสองข้างเลย นะครับ นะไปข้างหน้าข้างหลังได้ปกติเนาะ คือข้อต่อการขยับก็ไม่ต่างจากอันเดิมเท่าไหร่นะแต่ไหนๆก็มาดูกันดีกว่าเนาะว่าแบบ คืออย่างหนึ่ง สำหรับชิ้นส่วนโล่เนี่ยคือมันหลุดง่ายอย่างที่เห็นแค่จับสกิดนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับก็อาจจะถือเป็นข้อเสีย นะอีกจุดหนึ่งเนาะสำหรับการติดโล่ของ barbatos นะครับนะ การขยับแขน ขึ้น เนาะ รู้สึกว่าจะ งอขึ้นได้ประมาณนี้ อ๋อ อันนี้มันจะติดตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือมันจะไม่เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คือมันจะติดกับตัวชิ้นส่วนสีเหลืองแบบนี้เนาะ คือเวลางอแขนมันจะไม่ลำบากเหมือนกับร่างแรก รูปแบบแรกหรือรูปแบบดีไซน์แบบนี้นะครับ นะ ให้เห็นชัดๆดีกว่าโล่ออกด้วย นะ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค นะครับ ครับ ในรูปแบบต่อมาก็คือรูปแบบ 2 และ 3 ก็คือร่าง 2 และ 3 นั่นเองนะครับผม ซึ่งร่าง 2 และร่าง 3 เนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างเลย มันเปลี่ยนก็แค่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมของเกรสจากหุ่นของกาลิเลโอเนาะนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นชิ้นส่วนสีม่วงเนาะ เหมือนกับหุ่นของกาลิเลโอเลย เกรสกาลิเลโอนะ แล้วก็ส่วนของเกาะไหล่เนี่ยก็คือมาจากเกรสเนาะ ชิ้นส่วนจากเกรสนะฮะ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ร่างแรกอ่ะคือจะใช้ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ตรงหลังแขนเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอเป็นร่าง3ปุ๊บก็จะเปลี่ยนรายละเอียดนิดนึงนะครับนะการขยับข้อต่อเนาะในส่วนของหัวไหล่เนี่ยก็คือขยับได้สูงกว่าแบบร่างที่4นะเดี๋ยวก็คือรูปแบบที่4นั่นเองนะครับนะก็คือขึ้นลงขึ้นได้สุดเลยนะครับนะชิ้นส่วนอันนี้ก็เป็นสีแยกนะครับ คือสีขาวกับสีน้ำเงินเนาะ master grade ปกติอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ส่วนของแขนที่เป็นอาวุธของเกสของกาลิเลโอนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ซึ่งสามารถใช้ลวดที่เขาให้มาเนี่ยมาใช้ได้เนาะก็คือโดยการดึงออกมาค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะกางออกมาได้นะแน่นหน่อยหยิบออกคือมันแบบมันแน่นแน่นดีไม่หลุดง่ายแน่นอนนะชัวร์เลยแต่ก็ดึงออกยากชัวร์เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะกางออกได้นะครับ ก็เอาลวดติดปุ๊บลวดก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะฮะมาเสียบกับตรงรูเสียบนะฮะเดี๋ยวนะ รู้สึกจะเสียบไม่ได้ พอดีผมไม่ได้ลองในส่วนของจุดนี้นะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันต้องยังไงบ้างนะ อ๋อ จะมีชิ้นส่วนสีดำได้แล้วอ๋อยังนึกว่าเปิดทิ้งไปแล้ว P1 ยังอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ตัดนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่ามันสามารถติดได้นะ ต้องใช้ชิ้นส่วนอันนี้นะครับ อย่าลืมตัดออกด้วยนะครับ อย่าเผลอไปทิ้งด้วยอย่าเผลอเอาไปทิ้งขยะเชียว ไม่งั้นขาดเลย ไม่งั้นก็คือไม่สามารถเล่น action ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของรูปแบบที่ 4 หรือร่างที่ 4 นะครับ สามารถที่จะดูในคลิปอันเก่าของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะในดูรูปแบบที่ 5 กันนะร่างที่ 5 นั่นเองเนาะในเวอร์ชัน นอกอวกาศ นะครับที่แล้วเวอร์ชันร่าง 5 เนี่ยมันเป็น2ร่างนะคือผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็นึกว่าแบบคนละร่างกันป่าไม่ใช่มันร่างเดียวกันร่าง 5 แต่ว่า เดี๋ยว ผมจะให้ดูรูปดีกว่า เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับนะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าร่าง 5 เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ร่างด้วยกัน2นะคืออันนี้รูปแบบชั้นบรรยากาศเนาะแบบปกติเลยอันนี้ส่วนเวอร์ชั่นแบบบนพื้นดินนะ ground type เนี่ยอย่างที่เขียนไว้ก็คือแบบบนพื้นดินนะครับผมแบบภาคพื้นดินประมาณนั้นนะครับมา ครับอันต่อมาก็คือร่างที่ 5 นั่นเองนะครับสำหรับชั้นบรรยากาศนะครับผมก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ส่วนที่มีอะไรเพิ่มเติมก็คือ อันแรกคือเกาะตรงอกนี้นะครับมีอกเสริมมามีเกาะเสริมมานะครับต่อมาก็คือตรงนี้เนาะแขนดีไซน์แขนจะเปลี่ยนไปเลยนะครับก็คือดีไซน์แขนอันเนี้ยจะใช้รวมไปถึงร่างที่ 6 ด้วยเลยนะครับผมนะ รวมไปถึงร่างที่ 5 ภาคพื้นดินด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีโล่เนาะมีรายละเอียดแขนแล้วก็ ปืนหลังแขนตรงนี้นะครับผมนะ สามารถที่จะเลื่อนมาได้นะ แค่อันเดียวนะครับ ที่สามารถเลื่อนได้เลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ทำท่าเหมือนยิง นะอุ้ยอันนี้ก็โล่หลุดได้ง่ายเหมือนกันนะฮะ ก็ทำท่าเหมือนยิง อย่างนี้ได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ติดโล่ไปหน่อยเพื่อให้มันดูสมบูรณ์ขึ้นนะ นะก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ ซึ่งสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ ตึ๊ดนี่ดึงออกได้นะฮะแล้วก็เสียบใหม่ได้ นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงเอวตรงนี้เนาะก็จะมีเหมือนกับเป็น booster นะครับ ขยับอะไรไม่ได้เลยได้แค่หมุนตรงข้อต่อตรงนี้เนาะแค่นั้นเองมันจะติดอยู่กับกระโปรงข้างหลังตรงนี้นะครับผม นะ ก็หลักๆของร่างที่ 5 ชั้นบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะส่วนของ ขยับข้อต่อเนี่ยก็คือพอติดเกาะไอหัวไหล่ของร่างที่ 4 แล้วเนี่ยก็คือมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะไม่ถึงขนาดสุดมากก็ขึ้นได้นะครับแล้วก็ อันนี้จะค่อนข้างเกะกะก็คือเวลาแบบวางท่าปกติเนี่ยคืออย่างที่เห็นเหมือนกับ ยืนกลางๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะ จะประมาณนี้เลย เนาะ ขยับหมุนได้นะครับแต่ด้านข้างขยับไม่ได้นะฮะ นะ ก็คือหมุนไปข้างหน้าได้อะไรทำตรงนี้ได้นะ นะครับขึ้นลง ได้ทุกอย่างนะครับ จะประมาณนี้ต่อไปก็ ร่างที่ 5 ในเวอร์ชันแบบภาคพื้นดินกันบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างฟอร์มร่างที่ 5 ในเวอร์ชันภาคพื้นดินนะครับ หรือก็คือรูปแบบที่ 5 นะ ก็สิ่งที่แตกต่างจากอันเดิมไอ้ร่าง 5 แบบชั้นบรรยากาศหรืออวกาศก็คือ ส้นสูงนะ ก็คือนี่ครับ ถ้ามองด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยนะเหมือนกับร่างที่ 6 เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนแรกผมจะอยากจะดูการขยับข้อเท้าให้ดูนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ก่อนที่ผมจะได้ลองประกอบ ไอ้เวอร์ชันไอ้ของ Pre-bandai เนี่ยพอดีผมเผลอทำตกทำให้ ตรงข้อเท้าเนาะเกิดการหลวมขึ้นมาทันทีเป็นขึ้นฝ้าเลย เพราะงั้นเนี่ย เพื่อไม่เป็นปัญหาในภายหลัง อย่าลืม ซื้อตัวที่ 2 ไว้ดีกว่านะครับผม เพราะว่า เอาหลักๆเนี่ย ตอนที่ผมลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยในหลายๆร่างอะก็คือบางจุดก็เสียวๆแอบเสียวๆอยู่นะ โดยเฉพาะเท้าเนี่ยคือมันประกอบแน่นมาก คือส่วนอื่นน่ะคือมันถอดได้ง่ายมากเลย แต่เทียบกับเท้าเนี่ย เป็นชิ้นส่วนที่แบบ เปราะบางไม่แพ้ตรงส่วนที่เป็นข้อต่อตรงแถวแขนหัวไหล่เนาะ ก็คือบางคนก็แบบเผลอทำหักเนาะ แต่ว่าสำหรับผมไอ้จุดนี้ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องควรระวังเหมือนกันนะ ตรงเท้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเผลอทำตกพื้นเนี่ย โดยที่เอาตั้งแบบเนี้ยหล่นทั้งๆแบบเนี้ย คือหล่นลงไปแบบตั้งท่าอยู่เนี้ยหล่นไปที่พื้นเมื่อไหร่ ฝ้าขึ้นแน่นอนนะครับนะโอเค มาดูรายละเอียดต่อดีกว่าเนาะสิ่งที่แตกต่างจาก ชั้นอวกาศ ชั้นบรรยากาศหรืออวกาศนั่นก็คืออีกอันนึงอาวุธเปลี่ยนเนาะ backpack อันนี้ คือผมได้เอาดึงไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นหอกเนี่ยออกมานะก็คือแล้วก็ติดอันนี้ เข้าไปนะจะเป็นติดเข้าไป นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับเป็นปืน เป็นแบบปืนกระสุนตะกั่วประมาณนั้นเนาะก็แบบ สามารถที่จะ ขยับได้นะ ตอนขยับอาจจะลำบากนิดนึง ถ้าง่ายๆเลยก็คือดึงออกมา อ๋อต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะครับนะอันนี้ดึงออกก่อนแล้วก็ดึงตัวปลายกระบอกปืนมานะครับ แล้วก็นี่นะ โอเคเห็นเนาะก็ นี่ครับก็คือยื่นมาก่อนยื่นมาขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่2ยื่นมาอีกทีหนึ่งให้ปลายกระบอกปืนมันยื่นออกมาก็จะประมาณนี้แล้วก็เสียบกลับเข้าไป นะดึงเข้าออกง่ายสำหรับปืนอันนี้นะครับไม่ค่อยแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักเนาะมันแข็งแรงใช้ได้เลย นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้เนาะ ถ้า action ปืนยิงปืนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะหลักๆก็จะเปลี่ยนแค่2จุดนี้เนาะก็คือตรงเท้านะครับตรงเท้าส้นเท้าแล้วก็ ปืนอันนี้อาวุธนี้ครับนะ มาแล้วก็อ๋อใช่ ถ้าพูดถึงร่างนี้อาวุธใหม่อีกชิ้นหนึ่งนอกจากปืนเรียวกัน ที่เป็นหอกแล้วกระบองแล้วก็ดาบคาตานะแล้วก็จะเป็นอาวุธนั่นก็คือปากเลื่อยนะปากไดโนเสาร์นั่นเองนะครับนะก็คืออาวุธนี้อันใหม่เลยที่จะใช้ในร่างที่5ภาคพื้นดินกับ ร่างที่6เนาะก็จะประมาณนี้เลยรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้เลย นะเหมือนหน้าไดโนเสาร์มากพอผมดูดีๆแล้วเนี่ย แล้วก็ลูกเล่นของมันนะฮะก็คือทำการยืดก่อน เลื่อนชิ้นส่วน part ออกมานะครับ คือก็จะเป็นเห็นเป็นใบมีดเหมือนปากเริ่มมีเห็นฟันละ ข้างล่างเลื่อนด้วยนะครับอันล่างนี้อาจจะต้องใส่แรงนิดนึงนะไม่ต้องกลัวหักอันนี้แข็งแรง นะต่อมาเวลาอ้าก็ดึง ซึบ นะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดของมัน นะเดี๋ยวนะโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะละเอียดมาก ถ้าเห็นดูข้างในดูดีๆนะครับอันนี้มันเหมือนกับเป็นที่บดอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนของด้านล่างนะครับเดี๋ยวนะ พยายามทำให้เห็นเนาะ โอเคเนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ครับเวลา ปิดก็คือดึงเข้าไปกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนเก็บนะครับผม นะถือว่าแข็งแรงมากแล้วก็หนักใช้ได้ด้วยนะ ถ้าเทียบกับหอกอันนี้เบาไปเลยเนาะ ปืนก็ เบาอันนี้หนักสุดอาวุธบรรดาทั้งหมดเนี่ยก็คือตอนที่ตั้งท่าก็อาจจะลำบากนิดนึงในการทำ action แบบ ถ้ายืนทำปกเนี่ย ทำเหมือนกับปกอันเนี้ยก็ต้องตั้งท่าดีๆหน่อยเนาะเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะมันหนักไปทางตรงหัวนะครับ ต่อมาจะดูในร่างสุดท้ายกันก็คือร่างที่6นั่นเอง และก็ร่างที่6นะครับนะก็จะรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยเนาะที่จริงแล้วเนี่ยพอดูดีๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังมีสติกเกอร์ของ barbatos เนาะเวอร์ชันรุ่นที่4นะครับหรือร่างที่4เนี่ยก็คือถ้ามีสติกเกอร์เหลือสามารถเอามาแปะได้นะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ทิ้งนะครับเนี่ยผมพอดีผมเก็บไว้อยู่เดี๋ยวคงจะมาติดในส่วนที่มันแบบโหว่งๆอยู่นิดนึงเนาะเราจะมาดูรายละเอียดของหุ่นกันดีกว่าเนาะว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ นะอันดับแรกเลยก็คือเกาะ ตรงอกเนาะก็คือมันจะติดเสริมเข้าไปอีกนะครับที่จริงแล้วยังมีเกาะข้างในอยู่นะ เนี่ยถ้าเห็นดีๆถ้าดูดีๆเดี๋ยวนะเห็นไหมครับสีเหลืองๆน้ำเงินเนาะก็คือมันยังอยู่ข้างในเนาะแต่แค่ว่าเพิ่มเสียบใส่เข้าไป แค่นั้นเองเนาะแล้วก็ตรงเกาะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับก็คือสามารถขยับขึ้น ขยับขึ้นได้หมดเลยนะครับผมและแน่นอนก็ไม่ทำให้เกิดการเกะกะในระหว่างที่ยกแขนขึ้นเนาะ ก็ยกสุดได้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เลย นะครับแต่ว่าตอนที่ถอดออกเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าพอดีผมถอดตอนที่ประกอบสุดท้ายเนี่ยก็คือเวอร์ชัน6ใช่ไหมผมก็แกะออกมาเนี่ย คือมัน ไอตรงที่เสียบของสำหรับหลายชิ้นเนี่ยคือมันเป็นฝ้านิดนึง <laughs> ต้องระวังหน่อยตอนที่เอาออกมาต้องค่อยๆเนาะ พยายามอย่าเอียงไปซ้ายขวานะคือพยายามดึงออกตรงๆนะครับมันจะได้ไม่เป็นฝ้า นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่ว่าเพิ่มมาอีกก็คือตรงด้านข้างนี้นะครับนะ เห็นไหมครับเนี่ยนะผมจะปรับกล้องลงนิดนึง โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือมันเป็น booster นะสามารถกางได้นะกางได้ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ส่วนของอาวุธเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บข้างหลังได้นะครับโดยที่ใช้ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ โดยการเสียบเข้าไป นะเสียบเข้าไปอย่างนี้ก็ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเสียบข้างหลังนะครับ แต่แน่นอนว่ามันค่อนข้างหนักก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดว่า ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเก็บนะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนนี่ก่อนที่สำหรับเสียบ แอดหนึ่งนะ ตัว โอเค เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวนะเลื่อนกล้องขึ้นมาอีกนิดนึง ไปเห็นนะครับ โอเค ก็คือเอาเนี้ย เอาช่องเนี่ยช่องรับ ก็คือเสียบเข้าไปนะเหมือนไปแขวนมากกว่า นะก็จะประมาณนี้เนาะค่อนข้างที่จะเอียงหนักๆอยู่ นะครับ หันข้างหน้ามาหน่อยนึง นะครับมันค่อนข้างเอียง เนาะเพราะมันหนัก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ไหนๆก็แถมท่าสุดท้ายเลยนะครับก็คือในร่างในเวอร์ชันแบบที่สู้กับเกรซยักษ์เนาะก็คือจะมีถอดตรงเกาะอกออกเนาะของร่าง6เนาะแล้วก็เกาะไหล่นะก็จะเหลือประมาณนี้นะครับก็ถือดาบคาตานะแบบเท่ๆอย่างนี้เลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในสำหรับการรีวิวสำหรับของ pre-bandai ของ barbatos นะครับ ซึ่ง จริงๆนะพอผมได้ลองเปลี่ยนก็อย่างที่บอกไปว่าในคลิปของร่างที่5ภาคพื้นดินเนาะก็คือเผื่อซื้ออีกตัวหนึ่งดีกว่าเนาะแบบสำหรับแบบว่าในเวอร์ชันแบบ1ถึง5แล้วก็ 5 ภาคพื้นดินกับ 6 เนาะเพราะว่าเหมือนมันเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงเท้าเนี่ยก็คือผมเสียวตรงเท้ามากที่สุดละก็คือมันเป็นแบบจุดบอดเลยเนาะก็ไม่แพ้กับจุดที่เป็นแขนเนาะตรงนี้นะครับหัวไหล่ตรงนี้แต่ว่า ไอ ของผมเนี่ย เอาเป็นว่า2จุดเนี้ยคือมันสำคัญมากๆเนาะถ้าแบบหักทีคือตายอ่ะ นะครับหรือถ้าง่ายๆเลยถ้าคนมีงบเยอะก็คือซื้อ6ตัวไม่สิ7ตัวเลย นะเอ้ย ซื้อ7ตัวทีเดียวเลยนะก็คือมีแบ่งร่าง1ร่าง2ร่าง3ร่าง4ร่าง5ชั้นบรรยากาศแล้วก็ภาคพื้นดินแล้วก็6ไปทีเดียวเลยเนาะก็คือมันชิ้นส่วนมันแบบ ให้อ๋อลืมไปไม่ได้สิ คือร่างที่5ภาคพื้นดินกับร่างที่6เนี่ยคือ ชิ้นส่วนขามีแค่อันเดียวนะมีแค่คู่เดียวเพราะงั้นเนี่ยก็คือมันอาจจะต้องแบ่งใช้กันนะครับนะ สำหรับการให้คะแนนรีวิวนะครับก็คือถือว่าแบบ โคตรเท่อะคุ้มค่าเลยอะก็คือโดยเฉพาะร่างเนี้ยผมชอบร่างนี้มากที่สุดละนะ คือมันก็ไม่มีข้อเสียอะไรหรอกเพราะว่ามันก็ไม่พ้นก็คือมันก็ไม่ต่างจากร่างที่4ก็คือกล่องที่ master grade กล่อง master grade barbatos ที่ออกมาตอนแรกเนาะพอการเคลื่อนไหวทุกอย่างก็คือข้อต่อก็คือเหมือนเดิมอยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะเพิ่ม part ส่วนต่างๆเนาะต่อไปก็อาจจะเป็น barbatos ลูปุส เล็กซ์อย่างนี้ เนาะก็อาจจะออกมาก็เป็นไปได้นะครับผมก็ตั้งตารอเนาะก็จะมารีวิวตัวถัดไปเลยก็ด้วย ด้วยซ้ำไปนะครับนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเผื่อแบบอยากติดตามเนาะอยากจะได้ดูแบบทันท่วงทีนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครอยากเห็น รูปถ่ายอื่นๆเนาะgunplaที่ผมสะสมอยู่ก็สามารถคลิกดูที่ IG ของผมได้เดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์เข้าไปในช่องบรรยายแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ